กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ประจำเย็นวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะจ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันอาทิตย์เป็นหลวงพ่อไปจ้ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ จอบหลวงพ่อไปรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆขาปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ ฉลุปู่เอี่ยมจ้ะ ด้านหลังยันสีนะคะ พี่ๆขาปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่านะคะ พี่ๆขา มีลงรักปิดทองนะคะ สมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ปิดตาหลวงปู่ไข่จ้ะ ปิดตาหลวงปู่ไข่ด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ปิดตาหลวงปู่ไข่เนื้อว่านนะคะ จ้ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นเสมาพุทธซ้อนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ เสมาพุทธซ้อนหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณรายการที่หกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยจ้ะ ปิดตาหลวงพ่อเชยวัดโพทองล่างนะคะพี่ๆขา ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าหลวงพ่อปานจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะพี่พี่ขารายการที่สิบหลวงปู่แหวนจ้ะ หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะคะ รุ่นเราสู้จ้ะ หลวงปู่แหวนรายการที่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชโยนะคะพี่ขารายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่จะเป็นหลวงปู่หมุนค่ะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่ๆขา ปีสองห้าห้าสามค่ะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโลนะคะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่ๆขารายการที่สิบสี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรค่ะ หลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมามูลนะคะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรค่ะรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆขา จ้ะสองร้อยบาทค่ะหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระขุนแผนหน้าค่ายของหลวงพ่อโหน่งนะคะ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันจ้ะ พระขุนแผนหน้าค่ายค่ะ พระขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อจรัญค่ะ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะพี่ขา หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีจ้ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดจ้ะ สิบแปดเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะภาพถ่ายหลวงพ่อกวยด้านหน้าจะมีตราประทับของวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆขา ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่นาคค่ะ นะ หลวงปู่นาคจ้ะปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะพี่ๆขาหลวงปู่นาคจ้ะ
เงา
ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ยี่สิบ เป็นพระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบค่ะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะพี่ๆขา พระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบนะคะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลจากรายการที่ยี่สิบ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ จ้ะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ๆขา ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ